1.9 นะครับ คันนี้มาจากอ่างทอง หัวฉีดติดหมดเลยนะครับ 4 หัว อันนี้เราทำการรื้อหัวแรกก่อนนะครับ ติดหนักอันนี้ต้องถอดคอยออกนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือกระตุก นี่ครับ ติดหมดเลยนะครับ ไม่หมูนะครับ 1,900 ไม่หมู ไม่ขยับเลย ที่ขี่ 1,900 แนะนำนะครับ อย่าไปใส่ฝาโปร่งที่มีรูนะครับ แนะนำให้เป็นฝาโปร่งแบบงานเรียบ ไม่มีรูนะครับ เพราะว่าทำไมถึงต้องให้ใช้แบบเรียบ เพราะว่ามันไม่มีรูและน้ำมันจะไม่ลงนะครับ อันนี้น้ำมันเข้าไปเวลาฝนตกหรือล้างรถอะไรเงี้ย มันจะเข้า แล้ว มันจะไปขังนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นแอ่งเลยครับ เหมือนคลองเลยครับ เครื่อง 1,900 จะทำเป็นคลองไว้เลย จุดบอดมันเลยนะครับ ทำให้ติด น้ำจะขังอยู่ในนี้นะครับ แล้วมันก็จะซึมเข้าไปในต้นหัวฉีดเรา เอาออกไม่ออกนะครับ เนี่ยไม่ขยับเลย
ไม่รู้ไปเลย
ไม่ชัดไม่ชัดไม่ชัดอ่ะ
ข้างล่าง ข้างล่างอ่ะ
พอ
อ่ะ
เอาไปแล้วมึงระวังเถอะของมึงอะระวังเถอะ
ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้
พี่ก็ทำให้ผมด้วยแล้วกันถ้าเป็นอ่ะ โอเคไหมเดี๋ยวเปลี่ยนทีมบอกว่า
ป๊าดนี่นะครับ อือหืออือหือ ออกง่ายหอยออกง่าย
มันจะโคตรช่วง
นะครับ อันเนี้ยเขาได้น่าจะไปทำการรื้อ จากที่อื่นมาแล้วครับ เพราะเขาเอาไม่ออก เพราะเขาไม่ได้ใช้เครื่องมือ หรือใช้ประแจที่มันสามารถขันเกลียวเข้าไปให้มันคุมไว้ครับ เวลาโยก มันจะได้ไม่เกิดความเสียหายกับเกลียว อันนี้ต้องเปลี่ยนต้นเลยนะครับ ต้นพังเพราะว่าเกลียวมันล้มหมดเลย เนี่ยครับ ถ้าเกลียวปกติจะดีแบบนี้ จะต้องไม่มีรอยโดนอะไรทั้งสิ้นนะครับ พอแป๊บน้ำมันเนี่ย มันใช้แรงดันในรางของมันเร็วค่อนข้างสูงนะครับ ถ้ามีเกิดการเสียหายกับเกลียวหรือว่ามีรอยอย่างเงี้ยครับ มันจะ ทำให้น้ำมันในแป๊บเนี่ยมาเข้าหัวฉีดได้ไม่สมบูรณ์แล้วก็รั่วนะครับ ก็เป็นหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้รถเดินสะดุดนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันฉีดไม่ได้นะครับ นี่ครับเน้นย้ำนะครับช่างที่รื้อครับ หา หรือไปหาเอาพวก แป๊บเก่าอ่ะ ที่ว่ามันพังแล้วครับเอาเกลียวมาสวมนะครับแล้วก็หาเหล็กยาวๆมาเชื่อม เพื่อที่จะล็อกไว้ไม่ให้มันกระดุกกระดิกเวลาเราโยกก่อนที่จะใช้เครื่องมือกระแทกนะครับ นี่ครับเก็บความรู้นะครับแบ่งปันกันได้ครับ อันนี้ได้ทำการล้างนะครับล้างเทสเปลี่ยน แท่งมาแล้วนะครับเพราะแท่งในอันที่ว่ามันติดใช้ไม่ได้ครับเปลี่ยนเกลียวเสีย นะครับล้างอันนี้ปลายเก่าครับก็ล้างออกมาก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าสกปรกน้อยมันก็จะขาวเลยเหมือนใหม่นะครับอันนี้สกปรกเยอะก็จะมีบ้าง นะครับเดี๋ยวเราไปทำการ ล้างเบ้าหัวฉีดนะครับเพื่อที่จะเอาแหวนให้มันลงหน้าบ่าเสมอ โอเคครับไปดูตอนเสร็จ สภาพเขม่าขึ้นยับเยินเลย นะครับอันนี้เราได้ทำการ ทำความสะอาดเบ้าไปแล้วนะครับ ก็จะต่างจากเมื่อกี้ นี่เละเลยครับนี่ครับเบ้าข้างในจะต้องสะอาดขาวแบบนี้เลยนะครับในรูตรงกลางสังเกตเงา เครื่องมือที่เราใช้ ตัวขัดจะต้องเป็นแบบนี้ นี่นะครับถ้าไปล้างธรรมดาแล้วไม่ขัดไม่ใช้แท่งอันนี้ปัด ยังไงก็ติดเหมือนเดิม นี่ครับหลักการในการทำ นะครับถูก2ขาวแวบ ถูก3ขาว4ขาวนะครับ นี่ครับผู้ชีพเราล้างแล้วเดี๋ยวเราจะประกอบเลย โอเคนะครับก็ฝากช่อง Tune by phan ไว้ด้วยนะครับใครสนใจนะครับหัวฉีดติดเหมือน1,900คันนี้ก็เข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0837065738 นะครับขอบคุณครับ